สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว การเงินทรงพลัง 4 ราศีหมอช้างเจาะดวงประจำปี 2565 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดคำทำนายจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คือหมอช้างหรืออาจารย์ทศพรศรีตุลานะคะ ซึ่งได้มาเปิดคำพยากรณ์เจาะลึกดวงชะตาประจำปี 2565 กันค่ะ เรียกได้ว่าเหลือเวลาไม่นานแล้วนะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ 2565 กันแล้วค่ะ ล่าสุดหมอช้างนะคะ หมอดูชื่อดังของเมืองไทย ได้ออกมาเปิดคำพยากรณ์ดวงประจำปี 2565 จะมาดูกันนะคะว่ามีราศีไหนบ้าง ที่ดวงจะกลับมาดีขึ้น ปังขึ้นและรวยขึ้นด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ ปี 2565 นี้ถือได้ว่าเป็นปีแห่งการพุ่งทะยาน ชื่อเสียงโด่งดัง พบความท้าทายใหม่ๆ ให้รีบลงมือตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ นั่นหมายถึงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม ให้รีบลงมือทำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรีบทำสัญญานะคะ การสอบแข่งขันสอบชิงทุน มีความดี ต้องเดินทางเยอะขึ้น งานมาจากเรื่องแดนไกลก็จะส่งผลดีค่ะ ปี 65 นี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยเริ่ม ไม่เคยทำ ซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ดีค่ะ ไฮไลท์สำคัญก็คือ มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา เจ้านายดี ลูกค้าเอ็นดู โปรโมตตำแหน่งดีขึ้น การเงินค่ะ ถือได้ว่าราศีสิงห์เป็นราศีที่มีโอกาสเงินปัง ได้เงินก้อนในช่วงต้นปีนะคะ นั่นหมายถึงตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ การเงินจะมีพลังแล้วก็มีข่าวดีมากๆ จะมีโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับมรดก ที่ดิน ใครที่เป็นนักลงทุนก็ต้องดูนิดนึงค่ะ อย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักค่ะ 3 เดือนแรกยังมีโปรโมชั่นอยู่ แต่หลังจากนั้นจะต้องโฟกัสเรื่องงานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ต้องระวังเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ คนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวเราเองด้วยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกันกันบ้างค่ะ ปีนี้เป็นปีแห่งการขยับขยาย ตัวช่วยไม่ขาดสาย ความรักสมหวัง ที่ผ่านมาอุปสรรคเยอะมาก แต่ปีใหม่นี้ดวงดาวเปลี่ยนแปลง มีความอุดมสมบูรณ์ ความแข็งแรงของดวงชะตา สมัครงานย้ายงาน เจรจาต่อรอง มีตัวช่วยที่ดีนะคะ แต่ต้องหลังเดือนมีนาคมไปแล้วค่ะ อยากมีรายได้เสริมอาชีพพิเศษก็ดีนะคะ ส่วนอุปสรรคก็จะค่อยๆคลี่คลายค่ะ มีตัวกลางเข้ามาช่วย การเงินก็มีโอกาสเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครดิต ติดต่อสินเชื่อ ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติได้ไม่ยากค่ะ เพราะว่ามีตัวช่วย มีเกณฑ์ดวงดาวที่ดี แต่ต้องระวังเรื่องรายจ่ายของคนรอบตัว หรือการช่วยคนก็ต้องระวังนะคะ ครึ่งปีแรกก็จะดีค่ะ มีโอกาสได้เงินได้โชคอะไรใหม่ๆชดเชยอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องราวความรักส่งผลในทางที่ดีมากนะคะ หากคบมานานแล้ว ปี 65 นี้มีโอกาสแต่งงานแน่นอน หรือหากแต่งงานแล้วอยากมีลูก ก็มีโอกาสจังหวะที่ดีค่ะ เพราะเป็นดวงขยับขยายนะคะ ความรักครอบครัวอยู่ในจุดที่ส่งผลดีต่อท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ แต่ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ โรคประจำตัวอาจจะถามหาได้ง่าย ต้องดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจ ออกกำลังกาย แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ และปีนี้ปี 65 จะเป็นปีแห่งความเฮง เป็นปีแห่งความปังของท่านที่เกิดในราศีกันเลยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีตุลกันบ้างนะคะ ปี 65 นี้เป็นปีแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและความรักค่ะ ได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งราหู มฤตยู ดาวพฤหัสขยับย้ายราศี ผลหลักๆก็คือเรื่องงานค่ะ เหน็ดเหนื่อยมากในปี 65 นี้ มีงานทำ เป็นปีที่ต้องวางแผน เพราะว่าชีวิตมีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหามากขึ้น จะมาจากคนใกล้ตัว เพื่อนร่วมงาน และดวงดาวที่จะมีผลหลังเดือนมีนาคมก็คือ ดาวราหูค่ะ จะส่งผลต่อท่านที่เกิดในราศีตุล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ก้าวหน้า การเดินทางไกลต่างประเทศ มีตำแหน่งโยกเกณฑ์ที่ดีค่ะ อุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีโอกาส มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเส้นทางใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ฝ่าฟันสำเร็จไปอย่างแน่นอนนะคะ เปิดร้านได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ และต่างประเทศก็มีผลดีทั้งนั้นนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องของคดีความ การฟ้องร้อง ถูกหลอก ถูกโกง ส่วนเรื่องการเงินค่ะ หากรวยก็รวยทันที การเงินมีโชคหล่นทับนะคะ แต่หากไม่วางแผนก็อาจจะตก หรือมีปัญหาเรื่องของหนี้สินได้ค่ะ เรื่องราวความรักมีการเปลี่ยนแปลง คนโสดจะเจอคนแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งอายุ เชื้อชาติ ต้องเรียนรู้ใช้เวลา ปรึกษากับเพื่อนๆคนรอบข้าง ช่วยกันดู ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้ว ขยันเดินทางท่องเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศ เพื่อลดผลกระทบรุนแรง อาจมีมือที่สามมาแทรกแซงได้ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเรื่องต้องปวดหัวเยอะค่ะ อะไรไม่ดีต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะ มาถึงปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ปี 65 นี้เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งความรุ่งเรืองค่ะ รับทรัพย์ต่อยอดแห่งความสำเร็จ ดวงดาวแรงๆออกไปแล้วนะคะ ราหูออกในเดือนเมษายน งานจะมีความก้าวหน้า อุปสรรคน้อยลง งานพุ่งทะยาน มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ มีความรับผิดชอบใหม่ๆ นำมาต่อยอด นำความก้าวหน้ามาดีขึ้นค่ะ มีโอกาสในด้านของการเรียน การศึกษา เรื่องลงทุนเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีอันดับหนึ่งนะคะ ทำอะไรเพิ่มเติม ขยับขยาย รับผิดชอบอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น ธุรกิจเดิมอาจมีลูกค้าใหม่ แตกลายสินค้าใหม่ ดวงการเงินแข็งแรงมั่นคง เป็นราศีแห่งการรับทรัพย์ สิ่งที่ลงทุนไว้จะผลิดอกออกผล การเงินมั่นคงแข็งแรง โชคลาภมีให้ลุ้นด้วยค่ะ ถูกรางวัล มีรายได้แบบไม่คาดฝัน เรื่องราวความรักเป็นราศีที่มีโอกาสดีขึ้นนะคะ ของเดิมที่ไม่ดีจะออกจากชีวิตไป หรือคนเดิมอาจกลับตัวกลับใจ หรืออาจแยกย้ายกันก็จะได้ของใหม่ค่ะ ความรักลงตัวนะคะ ปีนี้ดวงเด่นมากเรื่องของการมีบุตร ได้ขยับขยายครอบครัวค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นปีที่มีปัญหาค่ะ ญาติผู้ใหญ่นะคะ อย่างเช่นทะเลาะกัน หรือว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ให้ดูแลเอาใจใส่กันให้มากขึ้น หลังเดือนมีนาคมไปแล้ว โรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสรักษาดีขึ้นได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงการเงินทรงพลัง เจาะดวงในปี 65 กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ